รถมันเสียการควบคุมแปลกๆอ่ะ ไปตามมืออีสัตว์ เอามาลงรถได้ไง โอ้
You're like a circus running through my mind. Got those sneaky eyes. What you trying to hide? You're like a hurricane inside my veins. But I like it, babe. So bring.
มันร้องว่าอะไรนะ
ไม่รู้
อวิเดเฟลนะใครวะ นั่นแหละค่ะ จำได้แค่นั้นละค่ะ
เพลงเฮียอะไรวะ
คือจีเนลร้องเพราะจัด จนจนเบบีอึ้งไปแล้ว ล่าสุด
แล้วรู้จักแบบรู้จักใครในวินเทอร์เฟลหรือเปล่า
อืม มีคนหนึ่งที่จีเนลรู้จักเขาชื่อ
กูกำลังได้ยินอะไรแปลก
คริสเตียน
ๆหืม
แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นลูกของคุณอาร์เธอร์วินเทอร์เฟล
เขาอยู่วินเทอร์เฟลเหรอ
เขาบอกว่า น่าจะเร็วๆนี้แต่ไม่รู้ว่าเขาได้เข้าวินเทอร์เฟลหรือยัง
หนูไปเจอแอบอ้างแล้วล่ะจีเนลหนูไปเจอวินเทอร์เฟลเซนเจนปะเนี่ยใครวะเฮีย
แต่ที่รู้จักคือพี่ดุย
อืมมึง
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาอยู่วินเทอร์เฟลหรือเปล่า
ดุกดุยเหรอดุยไหนอะ
ใช่ดุกดุย
อ๋อ กูจะออกจากตรงนี้ยังไงดีวะ วินเทอร์เฟลที่หนูรู้จักนี่ใส่สูทสีอะไรอะ
สีน้ำเงินค่ะ
กูว่ามันก็น่าจะดูถูกอยู่นะ โอเคค่ะ
แบบสีน้ำเงินซีดๆค่ะ
อืม สดปัดเลยนะ
ทำไมเหรอคะ
ไม่ค่ะก็ถามดูเฉยๆไง
จีเนลจำผิดเหรอคะ
ถูกแล้วค่ะหนูจำถูกทุกอย่างถูกหมดเลย แล้วจะไปอยากไปไหนหรือเปล่าเขาเนี่ยแล้วไม่มีพี่น้องอะไรอยู่ในเมืองเลยเหรอตอนเนี้ย
ไม่มีเลยค่ะ พี่มีอะไรต้องทำหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ หนูว่ามี
แล้วที่หนูร้องเพลงไปถูกหรือเปล่าคะ
ถูกค่ะถูกถูก หนูไม่เคยผิด
ร้องเพอไหมคะ
พอมากเลยค่ะ ร้องอีกได้ไหม
แต่จำได้แค่ท่อนเดียวนะคะ
อ่าเอาเพลงไหนลองขอจบเพลงอ่ะหนูร้องเพลงไหนจบเพลงได้บ้าง
ฟังแค่เพลงเดียวค่ะ
อ่า
และก็ไม่จบเพลงด้วยค่ะ
ไม่ว่าถึงมึงหมายถึงแบบเพลงอ่ะ เพลงแบบเพลงอะค่ะไม่ต้องเป็นเพลงแบบแก๊งก็ได้
อืม แบบจบเพลงเหรอคะ
อ่าใช่ใช่ใช่ เอาสาระบ้างเถอะ
เสียงไก่ขันเมื่อตอนตีสี่ อาฮะ อาฮะบ้านหลังนี้ทำไมถึงสั่น อาฮะ อาฮะบ้านหลังนี้เขาทำอะไรกันอาฮะ อาฮะที่มันสั่นเป็นเพราะอะไร อาฮะ อาฮะ พอไหมคะ นี่เพลงโปรดหนูเลยนะคะ
พร้อมมากเลยค่ะ
ได้ยินแบบนี้แล้วจีเนลก็ดีใจค่ะ
มีอีกไหม อืม พี่ก็ดีใจเหมือนกันที่มีคนมาคอยร้องเพลงให้ฟังในวันนี้
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจีเนลจะร้องเพลงให้ฟังทุกวันเลยค่ะ
มีอีกไหม
มีค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่รอฟัง
ฮิปฮิปโป โอ้โห
มึง
ตัวมันใหญ่
มึงเข้ากิจกรรมบ่อยใช่ไหม
มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตาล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 าตาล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 า เป็นไงคะพอไหมคะ
หนูเป็นเด็กกิจกรรมเหรอคะ
ไม่เคยเข้าค่ะกิจกรรมอ่ะ
อืม นี่ขนาดไม่เข้านะเฮีย เอาเพลงแบบเป็นเพลงแบบเพลงรักๆบ้างได้ไหมคะอยากฟังแบบ เพลงแบบคนมีความรักอะเหมือนเราสองคนนะคะ
อืม รัก เพลงรักรักเหรอคะ รักแท้รักที่อะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งก็ดูสวยดีรักที่นามสกุลรักยี่ห้อรถยนต์รักเพราะว่าไม่จนมีสตังค์ให้จ่าย พอไหมคะ
เพราะค่ะ
รักเต็มไปหมดเลยค่ะแบบเนี้ย
เรามาทำหาอะไรทำเล่นกันไหมคะ
ได้ค่ะ
เล่นซ่อนแอบไหม
ซ่อนแอบเหรอคะไม่ชอบเลยค่ะไม่ชอบเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เล่นวิ่งไล่จับเล่นไหมคะ
เล่นวิ่งไล่จับเหรอคะ
อ่า
ขี้เกียจวิ่งค่ะ
พี่ให้หนูเป็นคนซ่อนก็ได้เอาไหม
ไม่เอาค่ะกลัวค่ะกลัวความมืดค่ะ
หนูอยากเล่นอะไร
ขี่ม้าส่งเมืองจีเน่ขอขี่
หืม
ขี่หลัง
แหม โอ้
เหมือนเบบีจะชอบดมผมจีเนลมากมาก
มันหอมไงคะแถมหัวนุ่มด้วย ใครจะไม่ชอบอ่ะ
นี่ขนาดไม่ได้สระ7 วันนะคะแบบเนี้ยเดี๋ยวจีเนลอ่ะจะไม่สระให้เป็นเดือนเลยค่ะ
โอ้โห
ถ้ากับเบบีชอบ
หนูสาบ้างไหม สามาสาบ้างก็ได้นะคะ
อ้าวก็เบบีบอกว่าผมนุ่มดะหอมมาก
แต่ก็ถ้าสระก็น่าจะหอมกว่านี้ไง
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะงั้นสระ3 วันสระทีโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเห่าตาย
อืม
สงสารมัน
ไอ้เหี้ยรักสัตว์
เบบีเบบ
คะ
ี
ว่าไง ว่าไงคะ
ทำไมทำไมเบบีไม่เห็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่เห็นอะไรคะ
ไม่เห็นกอดจีเนลบ้างเลยค่ะ
อืม อ้อนอ้อนก่อนเดี๋ยวก่อนอ้อนก่อน
เบบีกอดจีเนลหน่อยได้ไหมคะ
ยังเอ้ยอีกอีกอ้อนอีกอ้อนอีก
จีเนลอยากให้เบบีกอดจังเลยค่ะ กอดหน่อยได้ไหมคะ
เอาแบบว่าเอาใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะเอาใกล้ๆหน่อยได้ไหม
เบบีคะ กอดจีเนลหน่อยได้ไหมคะ จีเนลอยากให้เบบีกอดจังเลยค่ะ
มึงใครก็ได้โทรมาหากูทีดิกูอยากไปอย่างตรงนี้ว่ะ เฮ้ยไปเปลี่ยนนามสกุลดีกว่าวะ ไปตามล่าพวกนามสกุลลีออนนาดดีกว่าวะไอ้เหี้ย กูปวดหัวมากนะ
จุบมั่ว จุบมั่วด้วยหรือเปล่าคะ
อะไรนะคะ
จุบมั่วด้วยหรือเปล่าคะ
ไหนไหนจุบยัง
เบบีจุบหรือยังคะ จุบมั่วจุบมั่วอย่างเงี้ย
จุ๊บอ่ะ
จุบที่หัวของจีเนลด้วย
จุ๊บอ่ะจุ๊บอ่ะ เอาไม่จุ๊บเขาเหรอ
อืม พอไหมคะ เดี๋ยวว่าให้จบอีกไหมคะ อืม
จุ๊บอี้ค่ะจุ๊บอี้จุ๊บอี้
อืม
คือกูเห็นว่าพ่อกูโทรศัพท์ไงว่ากำลังรับค่าเกาะแล้วกูเห็นผู้หญิงฝั่งตรงข้ามก็โทรศัพท์เหมือนกัน กูไม่รู้ กูนึกว่าเขามาจ่ายค่าเกาะกูก็หวังดีไงก็ถามจ่ายค่าเกาะหรือเปล่า
จบหัว
เป็นไงล่ะมึง
จบหัวจีแนลหน่อยได้ไหมคะ
นั่นไงเอาอีกแล้ว
น้องเหาอยากโดนจุบด้วย
อืมนั่นแหละ สุดสุดยอด
จุบน้องเหาหน่อยได้ไหมคะ
พี่แพ้เห่าอ่ะ
น้องเหาไม่น่ารักตรงไหน
มันน่ารักแต่ว่าพี่แพ้อะค่ะพี่คงจะจุบน้องเห่าให้หนูไม่ได้หรอก
โอเคค่ะไม่เป็นไร
ขอโทษน้องเห่าด้วยนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจีเนลบอกน้องเหาให้ค่ะ
อ่ะ หนูบอกน้องเห่าก่อนเร็ว
น้องเหาอย่าดื้อ เขาแพ้เข้าใจไหม เอาไว้คราวหน้า ไปทำตัวให้สะอาดก่อนเถอะ เดี๋ยวค่อยให้เบบีจบโอเคไหม
อืม ถูก ใช่มึงอ่ะ
โอเครู้เรื่อง
รีบไปทำตัวให้สะอาดเลย
บอกอะค่ะ น้องเห่าไม่งอเลยไม่งอแงเลยค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ
เอ้ยหนูเมื่อกี้แป๊บนึงนะมีคนโทรมาไม่ได้รับ
ค่ะ
รอตรงนี้นะแป๊บ ฮัลโหลว่าไง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล โอ้โห โอ้โห เย็ดแม่ แม่งวิ่งขึ้นรถเร็วจัดไอ้เหี้ย
คุยโทรศัพท์ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวจีเนลนั่งรอในรถค่ะ ตากแอร์เย็น คุยเสร็จแล้วเหรอคะ
บอสบอส บอสให้ไปจกแคปอะค่ะเดี๋ยวหนูไปจกแคปกัน
อ่าได้ค่ะ
เคยจกไหมคะ
เคยจบค่ะเมื่อเช้าเพิ่งเกมไปรอบหนึ่งค่ะ เบบีต้องขับรถเก่งแน่ๆเลยค่ะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะเดี๋ยวรอดูเอาแล้วกัน ไม่อยากโมเยอะอะ
เบบีอยู่แก๊งอะไรเหรอคะ
ไม่มีแก๊งค่ะเป็นประชาชน
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกว่าบอส
อ๋อ เป็นเด็กฝึกงานอยู่ค่ะเป็นเด็กฝึกงานบางแซม
อ๋อ
รักแท้เองแน่ๆคนนี้ป้าดูละโอ้โหป้า
ฝึกงาน
ใช่ครับ
ฝึกงานกับแก๊งเหรอคะ
ฝึกงานกับบางแซมอะครับ
อ๋อค่ะ เหนื่อยไหมคะ
นิดนึงนิดนึง หนูลงไปจกเร็ว หนู
คะ
ลงมาจกลงมาจก
หนูมีโคเคนอยู่ในตัวค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ฉลาดดังนะมึง
จริงๆแล้วเบบีจกไปเลยก็ได้นะคะ
หนูเอาโคเคนมาเดี๋ยวเอาไว้กับพี่เอาหนูเอาโคเคนมา มันรู้เยอะยังวะไอ้เหี้ย819ค่ะ819 819
เบบีคะ
ค่ะอ่ะ ค่ะ หนูเอามาเร็ว819อุ้ยเหี้ยมีมอร์ฟีน
เบบียังไม่มีเบอร์จีเนลเลยนะคะ
เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ค่ะเดี๋ยวจบแคปก่อน
เบบีไม่อยากได้เบอร์จีเนลหรอคะ
กูไม่น่าเลยไอ้เหี้ย หนูลงหนูลงไปจกแคปก่อนเร็วเดี๋ยวบอสด่าแล้ว ลง
แล้วเบบีไม่ลงไปจกด้วยกันหรอคะ
ลงค่ะลงเดี๋ยวลงด้วยกันไง ไม่ลงเหรอคะ ได้
เบบีจะทิ้งหนูหรือเปล่า
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง ได้กูไป
แล้วหนูจะเชื่อได้ยังไง
ซ่อมรถมันจะพังอ่ะเดี๋ยวมาซ่อมรถก่อนรถมันจะพัง
ได้ค่ะ
เดี๋ยวกูเอาแม่งถ่วงน้ำไอ้เหี้ย
แล้วสรุปว่าเบบีไม่อยากได้เบอร์หนูหรอคะ
อยากได้ค่ะอยากได้
หรือว่าเบบีเบื่อหนูแล้ว
น่ารักอย่างงี้ใครจะเบื่อหลงคะเนี่ยฮะ หนูน่ารักสักขนาดเนี้ยใครจะกล้าเบื่อหนู
ถ้าเบบีทิ้งหนูหนูก็เสียใจแย่เลย เบบีจะไม่ทิ้งหนูใช่ไหมคะ
อุ๊ยอุ๊ย เฮ้ย ผิดค่ะผิดผิดผิด รถมันเสียการควบคุมแปลกๆอ่ะ ไปตามมืออีสัตว์ เอา เอามาลงรถได้ไง โอ้
โอ้ยเบบีเป็นไรคะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูวิ่งไปส่ง รถมันเสียการควบคุมแปลกๆ ไม่น่าเลยค่ะเบบี แล้วหนูจะอยู่กับใคร เบบี ไม่น่าเลยรถคันนั้นต้องขายทิ้ง เพราะว่ามันเป็นรถผีสิง ถ้าเบบีตื่นมาเดี๋ยวจีเนียลจะ
กูอยากพูดเว้ยมันจะแจ้งใบกูปะเนี่ยแม่งยิ่งอินดี้อยู่
ยกให้เบบีขายทิ้ง
ไอ้เหี้ย โอ้ยไฟบ้านกูดับหน่อย
โอ้ความรักโปรดมองฉัน มีเวลา มาพบกันเมื่อเราช้ำใจ ดูสิดู
อืม
โอ้ความรักที่แผ่วเบา
อืม
โห เบบีทำไมไม่อยู่ฟัง จีเนียอุตส่าห์ตั้งใจร้องให้เบบีฟัง ไม่เป็นไร เดี๋ยวจีเนลรอให้เบบีตื่นขึ้นมาเบจีเนล
สวยสวยให้มันไปส่ง
สวัสดีค่ะ
ให้มันไปส่ง
สวัสดีครับ
เออ
พอดีว่า
ไปส่ง
เนี่ยเบบีของจีเนลเขา
ใครชื่ออะไรนะ
เขาชื่อเบบีค่ะ
ไม่เราชื่ออะไรนะ
จีเนลค่ะ
โอ้โห
พี่
แม่งเรื่องลือ
พี่คะ
แทงมัน
จีเนลเหรอ
แทงดิโอ้โห
จีเนลค่ะ
ขอดูบัตรได้ไหม
เอ้าโอ้โห
ได้ค่ะ
มึงจะมาญาติดีอะไรกั
จีเนลขอโทษค่ะอย่าตีจีเนลนะคะ
น
ค่ะ
เอากูไป
จีเนลเคยอยู่เคเคไหม
โอ้ หมาเย็ดควย
เคยค่ะจีเนลเพิ่งออกจากแก๊งมาค่ะ
จีเนลรู้จักจอนนี่ไหม
อืม
จีเนลรู้จักจอนนี่ไหม จีเนลไม่รู้จักจอนนี่ค่ะ
อืม
จริงจริงจริงเหรออันนี้คือจีเนลไหนผมขอดูบัตรหน่อยสิ
นี่ค่ะเอาให้ดูแล
ไม่เห็นมีเลย เขาใหม่
เห็นไหมคะ
เห็นครับ คุ้นๆแต่ก็ไม่คุ้นไปเหอะเราไป <laughs> พาไปหาหมอก่อน
ให้หมอให้หมอ หมอมาแล้ว
ลงไปเอาเลย
คุณหมอคะ
วางเลยครับ
วาง วาง ไปกูไป
จีเนล
เออ
หนึ่งนะคะ
หนูหลบให้เขาก่อน
ว้าว ว้าว
เดี๋ยวจีเนลไปรับนะคะ
ว้าว
พี่ชายคะพี่ชายพาจีเนลไปส่งหน่อย
ว้าว ชุบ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  ไม่นอนครับไม่นอนครับไม่นอนครับ
เอายังไม่ได้ใส่
กลับมาให้หมอใส่บินก่อนค่ะ
ครับใส่ใส่ครับใส่ครับใส่ครับ ใส่เลยครับ
863512อยู่ไหมครับ วะสับปะวะ
ขอดูบัตรประชาชนด้วยค่ะ
โอ้ย
มีแก๊งหรือเปล่าคะ
มีครับมีครับ
ถอดหน้ากากให้ด้วยครับ
โอ้ย
นี่
ทำแม่งทุกอย่าง กูปกติกูไม่เห็นจะมีใครให้ทำเฮียอะไรเลย
86351
เฮ้ย ขอบคุณครับ ไป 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 ไปใช้ชีวิตซะไอ้โจ ไป ชีวิตเป็นของเพื่อน ไป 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 ราชา นี่สินะเขาถึงบอกว่าอย่าเล่นกับไฟ เพราะว่าถ้าเล่นกับไฟแล้วมันเป็นแบบนี้นี่เอง สวย อืม
เสือกมาคอยแซะมึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่เลียวแหละตลกไรพวกมันโนที่แม่งมากรีดเบาเล่นรหัสพระเจ้ากูก๊อตแห่ในเวรกูฉีดเข้าเส้นและแชมป์26สมัยและใครมึงจับ